เป้าหมายที่แท้จริง ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ผู้หลบหนีอาญาแผ่นดิน คือต้องการหลุดพ้นจากคดีทั้งปวง และไม่ถูกยึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท พันตำรวจโททักษิณมักอ้างว่า ตนเองร่ำรวยตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับไม่เคยอธิบายได้เลยว่าเหตุใด เมื่อเข้ามาเป็นนายกแล้ว กลับใช้อำนาจรัฐก่อให้เกิดความเสียหายต่อแผ่นดิน เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของตนเองและพวกพ้องอย่างมโหฬาร เขา ทำได้อย่างไร พันตำรวจโททักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยที่ตนเองและคู่สมรสยังคงถือไว้ซึ่งหุ้นในบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น เพียงแต่เล่นไม่ซื่อ ใช้ชื่อผู้อื่นเป็นคนถือหุ้นแทน ทั้งตัวแทนเชิดกองทุนลับและบริษัทที่ตั้งอยู่บนเกาะฟอกเงิน โดยที่เจ้าของผู้มีอำนาจและผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ยังคงเป็นพันตำรวจโททักษิณและคู่สมรส ทั้งๆที่เป็นบริษัทได้รับสัมปทานจากรัฐ และถือหุ้นในบริษัทโทรคมนาคมที่เป็นคู่สัญญากับรัฐ เป็นการกระทำที่เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งมีกฎหมายห้ามไว้ตั้งแต่ก่อนที่พันตำรวจโททักษิณจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำ แต่แล้ว อาศัยความไว้วางใจของประชาชนเข้ามามีอำนาจรัฐ กลับเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเหิมเกริมอาศัยอำนาจรัฐเพื่อเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจส่วนตัวโดยมิชอบ หลายครั้งหลายกรณีเช่น การแก้ไขสัญญาสัมปทานเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อลดอัตราส่วนแบ่งรายได้โทรศัพท์มือถือแบบใช้บัตรจ่ายเงินล่วงหน้าหรือบัตรเติมเงินให้แก่บริษัท เอ ไอ เอส มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท การแก้ไขสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อให้บริษัท เอ ไอ เอส เข้าไปใช้เครือข่ายร่วมหรือโรมมิ่ง ทำให้บริษัท เอ ไอ เอส ได้รับผลประโยชน์โดยตรงไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท การใช้อำนาจแปลงค่าสัมปทานโทรคมนาคมเป็นภาษีสรรพสามิต ซึ่งนอกจากจะเอื้อประโยชน์แก่บริษัท เอ ไอ เอส แล้ว ยังเป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกีดกันผู้ประกอบการโทรคมนาคมรายใหม่ และทำให้หน่วยงานของรัฐคู่สัญญาได้รับความเสียหาย การให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank อนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนให้รัฐบาลเผด็จการทหารพม่า สี่พัน ล้านบาท เพื่อให้บริษัทชินแซทเทลไลท์ได้รับงานจ้างในการพัฒนาระบบโทรคมนาคมจากพม่า เกิดความเสียหายแก่แผ่นดิน จนรัฐต้องตั้งงบประมาณแผ่นดินของประชาชนทั้งชาติมาชดเชย นอกจากนี้ยังมีการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจแก่กิจการดาวเทียมของบริษัทชินอีกมากมายหลายกรณี มูลค่าผลประโยชน์หลายหมื่นล้านบาทเป็นต้น ผลประโยชน์จากการใช้อำนาจรัฐทั้งหมด ล้วนตกอยู่ในเครือชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งพันตำรวจโททักษิณและคู่สมรสยังคงถือหุ้นเป็นผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงอยู่ทั้งสิ้น และแล้วเมื่ออาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของชินคอร์ปอเรชั่นอย่างมโหฬาร ทำให้มูลค่าหุ้นของตนเองเพิ่มสูงขึ้นมหาศาล พันตำรวจโททักษิณและคู่สมรส ซึ่งถือหุ้นชินจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านหุ้นหรือกว่าร้อยละสี่สิบแปดขณะนั้น ไม่สามารถขายหุ้นให้บุคคลต่างด้าวทั้งหมด เนื่องจากมีจำนวนเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าตามที่กฎหมายกำหนด แต่พันตำรวจโททักษิณก็ยังได้อาศัยอำนาจรัฐแก้กฎหมาย ให้บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นสามารถมีผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลต่างด้าวได้ถึงไม่เกินร้อยละห้าสิบ เปิดช่องทางให้ตนเองสามารถขายหุ้นดังกล่าวได้ ทำการรวบรวมหุ้นที่พันตำรวจโททักษิณและคู่สมรสเป็นเจ้าของอยู่แต่ใช้ชื่อผู้อื่นขายให้กับกลุ่มเทมาเซกของประเทศสิงคโปร์ มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยกลวิธีหลีกเลี่ยงไม่จ่ายภาษี นี่คือเงื่อนงำแห่งผลประโยชน์ส่วนตัว ที่พันตำรวจโททักษิณปกปิด และหลบเลี่ยง ที่จะชี้แจงต่อสาธารณชนมาโดยตลอด คงใช้แต่วิธีการปราศัยปลุกระดมบิดเบือนประเด็นสาระสำคัญเช่น อ้างลอยๆว่าตนเองถูกรังแกหรือถูกกลั่นแกล้ง
ได้รับข้อกล่าวหายัดเยียดข้างเดียว ใครอยู่ข้างผมผิดทุกคน ใครอยู่อีกข้างหนึ่งถูกหมดทำอะไรก็ถูก อีกข้างหนึ่งผิดหมด
โดยที่ไม่เคยนำข้อเท็จจริงมาหักล้าง ชี้แจง หรือพิสูจน์ในข้อทุจริตของตนเองเลย ความจริงเหล่านี้พบในการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ หรือคตส.ซึ่งรวบรวมหลักฐานข้อเท็จจริงแน่นหนา หลังจากเปิดโอกาสให้ฝ่ายพันตำรวจโททักษิณได้โต้แย้งพิสูจน์ข้อกล่าวหาแล้ว แต่ดิ้นไม่หลุด หลักฐานทุกชิ้นที่คตส.ใช้ดำเนินการ ล้วนแต่เป็นเอกสารจริง หลักฐานจริง มีที่มายืนยัน รับรองชัดเจน โดยที่ฝ่ายพันตำรวจโททักษิณไม่เคยหักล้างด้วยข้อเท็จจริงได้เลย ในที่สุด จึงนำไปสู่การดำเนินคดีต่อศาลยุติธรรม เพื่อยึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบ ให้ตกเป็นของแผ่นดิน มูลค่า เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท ฐานร่ำรวยผิดปกติ ใช้อำนาจการเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทำลายระบบกฎหมาย และใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง ทำให้ตนมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น และได้ทรัพย์สินมาโดยมิชอบ
ผมเสียภาษีมากกว่าพวกมันรวมกันทั้ง
รวย แล้วยังโกง มีอำนาจแล้วทุจริต ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน วันนี้สังคมไทยยังคงต้องการให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับเข้ามาพิสูจน์ความสุจริตของตนเองในชั้นศาลยุติธรรม โดยไม่ทำตัวอยู่เหนือกฎหมายบ้านเมืองอีกต่อไป